สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิง วิงให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะคะสำหรับตรงนี้เป็นคลิปความสัมพันธ์ช่วงเดือนเมษายน อันนี้ถึงคิวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เป็น energy ภาพรวมขอให้ดูรับพลังงานบวกแล้วก็guideline ดีๆไปนะคะ ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยว่าวันนี้ไม่มีแสงเข้าหน้า ไข่ไม่ได้อยู่ในที่ประจำไข่อยู่นอกสถานที่นะคะ โอเคนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ได้ยินเสียงชัดไหมคะ <laughs> โอเค พลังงานตรงนี้มาดูกันนะคะว่าในช่วง energy แบบเนี้ยจริงๆ มันอาจจะเป็น energy ก่อนหน้านี้มาหน่อยนึง หรือ energy เลยจากเมษายนไปหน่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ตรงนี้มันกินเวลาได้ถึง 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนได้บาง energy ทีนี้ไพ่ของคุณมี trust ค่ะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่เหมือนคล้ายๆว่าถ้าเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นคู่กันที่คบกันอยู่ปกติ หรือเป็นคู่ที่กลับมา มันคือการที่เรียกร้องอะไรบางอย่างที่ this situation is calling for you to have faith ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในกันและกันมากเข้าไว้ค่ะ เชื่อมั่นศรัทธาในความรัก ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็ต้องเชื่อมั่นเพื่อรอพลังงานของความรักอะไรบางอย่างที่เข้ามา Forgiving and learning ชัดเจนมากๆ มากับไพ่ที่เป็น give your relationship a chance ใครต้องบอกเลยว่าตรงนี้พฤษภคะมันคือการที่เรียนรู้ในความรักเรียนรู้ในพลังงานของความรักที่มันแบบว่ามาสอนคุณมาผิดพลาด ความรักที่มันผิดพลาดหรืออะไรก็ตามแต่ หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ความรักที่เจอมาที่ทำให้คุณต้องปล่อยอดีตไป เพื่อกลับมาให้โอกาสอะไรบางอย่างในอีกครั้งในความรักไพ่สองใบนี้ชัดเจนมากๆ คือเป็นสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว work on กันอีกครั้งได้ไหม เป็นแบบนั้น ชัดมากเลยอะแล้วก็ getting to know each other ด้วย โอ้โห ชัดมาก เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นลึกซึ้งกว่าเดิม รวมถึงไพ่ตรงนี้หมายถึงว่าการที่มีใครเข้ามาที่เป็นคนใหม่คุณต้องเรียนรู้กันและกันให้มาก และ give your relationship a chance คือ work on พยายามพัฒนาในความสัมพันธ์ ใต้ไพ่มี reconciliation ชัดมาก ๆ เป็นใครที่มีการกลับมาอะไรบางอย่างของคนรักนะคะ ว้าว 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 ทีนี้มาดูกันแล้วแบบ เฮ้ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ใครก็ดีใจด้วยชาวพฤษภคือเป็นไพ่ที่เด้งออกมาใบแรกค่ะ คือคุณได้ไพ่ The Sun Energy ที่ดีที่สุดของไพ่ทั้งหมด ไพ่ที่ดีที่สุดคุณได้ไพ่นี้ใน Energy ของช่วงเข้า Summer แล้วดูสิพระอาทิตย์ Summer ไง Energy ที่สดใสรออยู่ Commitment ที่มั่นคงรออยู่ ความรักที่เป็นอะไรอย่างที่ว่า ใครจะบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นคู่กันกลับมาที่กลับมาหากัน หรือเป็นบางอย่างที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว มันคือความที่ว่ามันมีพลังงานของการที่พยายามที่จะโฟกัสกันและกันมากขึ้น concentrate กันและกันมากขึ้น มองกันและกันให้มากขึ้น ตัดปัญหาทุกอย่าง ตัดอะไรบางอย่างเก่าๆ หรือพยายามเหมือนตัดอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ว่ามาก่อกวนระหว่างคุณกับเขา คือเหมือนทั้งคู่พยายามที่จะต้องโฟกัสกันและกันมากขึ้น แล้วมีพลังงานของความรักหรือความที่มี passion อยู่ตรงนี้ที่โฟกัสให้กันและกันมากขึ้น พลังงานตรงนี้ 5 ดาบค่ะ มันเจอการจากลาหันหลังในความสัมพันธ์มาได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทำหรือตัวใครทำ เพราะอะไร มันมี 10 ดาบของความรักที่มันเป็นเรื่องราวบางอย่างที่ hurt มา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำเองหรือใครมาทำคุณ ที่ทำให้เหมือนคล้ายๆว่ามีการจากลาและเป็นความรักที่มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าผิดพลาด หรือรู้สึกถึงความ เขาเรียกว่าบางคนพลังงานพฤษภบางคนอาจจะรู้สึกถึงความพังในความรักมาก่อน นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้ ทีนี้มันมีพลังงานที่ว่าตรงนี้ค่ะ มันเป็นในเรื่องของการที่คุณได้ไพ่ Temperance ไพ่ตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนราศีธนูก็ได้สำหรับบางท่าน เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้สำหรับบางท่าน เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุดินก็ได้กันพฤษภมังกร เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุลมเมถุนตุลกุม ทีนี้ตรงนี้จะบอกว่ามันมีพลังงานของการที่นอกจากที่จะมีไพ่ Temperance เป็นการที่มีใครกลับมาให้โอกาสกลับมาหาความ balance ลงตัวกันในความรักเพราะอะไร กลับมาแบบที่พยายามที่จะทำให้เท่าเทียมกันอีกครั้ง 6 เหรียญคือความรักที่ต้อง balance และเท่าเทียม มันจะต้องเท่าเทียมกัน มันถึงจะเป็น energy ของการที่ work on และเรียนรู้ getting to know each other ไปในทางที่ดี 1 เหรียญค่ะ commitment ที่เข้ามา ความรักที่ต้องการความเชื่อมั่น trust commitment เชื่อมั่นกันให้มากขึ้น ความรักและแบบที่มันเหมือนคล้ายๆว่า strong มากขึ้นกว่าเดิม ให้โอกาสกันมากขึ้นกว่าเดิม เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดแล้วแก้ไขอะไรบางอย่างให้มากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ดูสิ คุณมีไพ่1เหรียญ 6 เหรียญ 8 เหรียญ คุณยังมีไพ่7เหรียญด้วย เป็นการมองอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้น Energy ค่อนข้างสวยเลยแหละ Energy ค่อนข้างสวยเลย ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ที่เป็นนี้ด้วย ใครบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์ได้ เกี่ยวข้องกับพลังงานต่างชาติ ต่างภาษาได้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยต่างก็ได้ นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเขาเรียกว่า คนที่อยู่ในชาติราศี ที่เป็นเมษสิงห์ธนูได้ เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะ High Priestess ความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ถ้าใครตรงนี้ที่เจอสถานการณ์บางอย่างที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์อะไรที่มันซับซ้อน หรือ complicate ขอให้คุณรู้ไว้ ขอให้คุณสังเกตไว้ คุณต้องเหมือนคล้ายๆว่าศึกษาและรู้จักให้มากขึ้น ถ้าเจอพลังงานแบบนี้ก็อย่าเพิ่งปักใจให้ใจอะไรมากแค่นั้นเอง เพราะความที่จะเป็นความรักที่ดี มันจะต้องมีการ work on ด้วยกันทั้งคู่ มันจะต้องมีความเรียนรู้ เข้าใจ เชื่อมั่น สร้างฐานความรักให้มันแบบเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกันให้ได้ที่สุดอยู่ตรงนี้ มันมีพลังงานของเด็กถือเหรียญด้วยหนึ่งเหรียญมากับเด็กถือเหรียญคือการขอโอกาสอะไรบางอย่างหรือ meaning ของความรักที่ดีที่เป็นการที่เหมือนคล้ายๆว่า มีการให้อภัยกัน มีการขอโอกาสกัน มีการ work on มีการพยายามในความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะคะ ลองดูให้ดีว่ามีใครตรงนี้ที่แบบจริงจังจริงใจหรือว่าแฟร์เท่าเทียมกับเรามากแค่ไหน ทีนี้นะคะ ตรงนี้มีพลังงานที่ไข่เปิดเพิ่มให้ที่เป็นไพ่เอาคำนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรพยายาม ignore นะคะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามีคนอยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่เป็นสามไม้เท้าโทษสามเหรียญ The Star แล้วก็ Wheel of Fortune ไพ่ตรงนี้ได้ไพ่ใหญ่ Major Arcana ขึ้นถึง 2 ใบ และเป็นไพ่ meaning ที่ดีมาก ๆ ที่ความรัก มาบอกว่ามันจะไปในทางที่ดีขึ้นมาก ๆ ค่ะพฤษภ Wheel of Fortune คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสิ่งนี้ มันเป็นโชคชะตากงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตาหมุนไปในทางที่ดี The Star คือการ healing หรือความฝันที่เป็นจริงในความรักและเกี่ยวข้องกับคนพฤษภตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนราศีกุมภ์ได้เช่นเดียวกัน และสามเหรียญคือการที่ว่าใครบางคนตรงนี้ที่มีการรอพบปะอะไรตรงนี้ คุณจะมีการ face to face อะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนคล้ายๆ meeting พบเจออะไรแบบนี้ได้ และเป็นความรักที่บางคนตรงนี้นะคะ คุณหนี destiny ของคุณไม่พ้น คุณหนีคนที่เป็นคนที่เป็น the sun เป็นคนที่ใช่ของคุณไม่พ้นนะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่พลังงานนี้ด้วย The Emperor เป็นพลังงานของความรักที่ดีนะ บางคนอาจจะดีกว่าคนที่ไม่ได้โรแมนติกมากขนาดนั้น แต่มีความรักที่ว่ามันก็คือพลังงานของการที่จริงๆ แล้วเป็นความที่ คุณไม่บางคนอาจจะมีพลังงานของการที่ว่าบางครั้งคุณอาจจะตัดขาดกับคนนี้ที่อยู่ในใจของคุณในการดูคลิปนี้ไม่ได้ เพราะมันมีพลังงานของความรักอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไม่มีไพ่ที่พี่เป็นAngel Answer นะคะ คือไพ่มาบอกว่าเนี่ยดูสิไพ่มาบอกว่า yes ใช่ค่ะพฤษภขอให้คุณเชื่อมั่น เพราะอะไรรู้ไหม คุณมีไพ่ของ trust เชื่อมั่นไปแล้ว คุณยังมีไพ่ High Priestess คุณต้องเชื่อ sense ของตัวเองมากๆนะคะ ชาวพฤษภเชื่อ sense เชื่อความรู้สึกของตัวเองมากๆ เชื่อมั่นในความรักยังไม่พอ ต้องเชื่อ sense ของตัวเองด้วย และเชื่อของจิตวิญญาณ เชื่อของพลังงานของ God spiritual จิตวิญญาณ connection ต่างๆ นะคะ yes มันคือพลังงานที่ใช่ เวลาที่ใช่ หรืออะไรก็ตามพลังงานที่ใช่ yes เป็นพลังงานบวกมากๆ yes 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 ขอรับพลังงานบวกไปนะคะ ทีนี้ดูสิมีไพ่นี้ด้วย communicate clearly อะไรบางอย่างที่เข้ามา มันจะมีบทสนทนาหรือการติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันมีโอกาสที่ดีที่ clear cut เป็นความสัมพันธ์ที่มีอะไรบางอย่างที่ offer หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันจริงจังมากขึ้น เป็นไปในทางที่ชัดเจนมากขึ้น เท่าเทียมมากขึ้น ดีมากขึ้น พลังงานที่ พลังงานที่เป็นไพ่ที่เป็น lover oracle นะคะ เดี๋ยวไข่จะอัดต่อให้นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของไพ่ lover oracle นะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ที่มาบอก meaning ของความรักที่ดีมาก ๆ คือ look deep in your heart and you will feel my love. My love for you is as deep as the ocean. ความรักของคนคนนั้นกับตัวคุณรวมถึงความรู้สึกตรงนี้เป็นได้ทั้งความรู้สึกที่คุณมีให้กับคนนั้น หรือความรู้สึกของคนนั้นที่มีให้กับคุณ มันพลังงานแฝงอยู่บางอย่างที่เป็นความรักที่ มันมีพลังงานความรักตรงนี้ที่คนคนนั้นต้องการจะบอกคุณ เขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้ เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิด เขารักคุณแบบที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของลึก ลึกเหมือนคล้ายๆ กับพลังงานของมหาสมุทรหรือแม่น้ำที่กว้างใหญ่เหมือนในมหาสมุทรนะคะ ตรงนี้มีพลังงานตรงนี้ด้วยในไพ่นี้ มาบอกว่า criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. คือขอให้คุณยอมรับกับพลังงานของความรัก อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรักกลับมา มีคนรักกลับมา หรือคุณเหมือนคล้ายๆกับว่ามีคู่กันอยู่แล้ว เป็นคู่กันอยู่แล้ว มันคือการที่คุณต้องยอมรับความเป็นตัวตนของตัวคุณ ตัวเขา ตัวเรา และกันและกัน เพื่อให้ความรักพัฒนาไปแบบที่ว่ามันจะมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่แบบ amazing มากๆ ที่สุดยอดมากๆ รออยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงรับพลังงานบวกไปนะคะชาวพฤษภพลังงานไพ่สวยด้วย แล้วก็ได้ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมาด้วย The Sun นะคะ ได้พลังงานของ Energy บวกๆ yes yes communication ที่มัน clearly ชัดเจนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ความรักที่ลึกซึ้งมากกว่าที่คุณคิดอยู่ตรงนี้มากๆ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ให้ไข่ด้วย เป็นกำลังใจให้ไข่ด้วย กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ ไข่จะพยายามมาทำคลิปให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าในช่วงหลังถ้ามีช่วงที่ออกมานอกสถานที่ หรือไม่ได้อยู่ใน ห้องหรือคอนโดตัวเอง ไข่ก็จะพยายามอัดคลิป หรือส่งพลังงานบวกให้อยู่เสมอ ขอบคุณมากๆ รักทุกคนจากใจมากๆนะคะ จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ใน IG ถัดไป รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ